มาพี่แอฟ
ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของดร.จิวนะคะดร.จิว Advanced Cream ค่ะอย่างที่ทราบทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าดร.จิวไม่ว่าจะออกผลิตภัณฑ์อะไรมาเนี่ยก็จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อผู้บริโภคเสมอนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดดร.จิว Advanced Cream เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะเพราะว่านี้เป็นครีมที่มาจากงานวิจัยเลยค่ะมีงานวิจัยต่างๆรองรับนะคะในเรื่องของสารสกัดต่างๆมากมายแล้วก็ในเรื่องของผลลัพธ์ที่ทุกคนจะได้ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันค่ะ
ค่ะอ่ะเข้าเรื่องเลยนะคะ
เอ้านี่เรายังไม่เข้าเรื่องเหรอคะนี่แอลพูดเป็นงานเป็นการเป็นแบบว่า
ไม่ใช่ผมก็จะบอกว่า เอ อจะบอกว่าเออ
แหมวาเลนไทน์หวานฉ่ำมากค่ะแม
วันนี้ป่ะ
วาเลนไทน์หวาน่มากคนโสดตายเรียบ
เมื่อวานเมื่อคืน
แหมดีเมื่อกี้เงียบกริบเลยอะ
ตั้งสติอยู่ว่าจะต้องยังไงดีกับแม่อย่างนี้
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ คนโสดตายเรียบเลยค่ะเขาบอก
อุ้ยแอลก็ตายแอลเจอช็อตต่างๆหมายถึงว่าแอลเห็น หลายๆช็อตของหลายๆคนแอลก็ตายเหมือนกัน
และของเราล่ะคะของเราล่ะคะของเราเป็นยังไง
ของเราค่ะ
พูดเราดูหวานมาก
เรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ไหมพี่แอฟเมื่อวานอะ
ก็ happy
ที่ไปกินข้าวกันเพราะ
ดี เซอร์ไพรส์ไหมก็ เอาจริงๆนะคะก็ไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เป็นความ happy อะค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเพราะว่าหมายถึงว่ามันก็เป็น จริงๆก็เป็นกิจกรรมที่เราก็ค่อนข้างทำกันบ่อยอยู่แล้วในการออกไปทานข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษก็เลยได้มีอะไรแบบน่ารักน่ารักหน่อย
เมื่อวานกินน้ำเชื่อมไหมคะดูหวานหวานนะคะ
อย่างก่อนหน้านี้นนกุลเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขารู้ว่าพี่แอฟชอบทานอะไรแบบร้านไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเต็มที่เลยกับเมื่อวาน
ค่ะ
มันถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวานพิเศษยังไงบ้าง
อาหารอร่อย
คือสำหรับแอฟโอเคเขาก็เป็นคนที่รู้ใจว่าแอฟชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะมันก็เลยคาดเดาได้ว่าเขาก็ต้อง เตรียมอะไรที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือ การมีดอกไม้ให้ปีใหม่อะไรเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบ น่ารักขอบคุณมากจริงๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แอฟไม่ได้บอกแล้วเขาทำเองอันเนี้ย เป็นจุดที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะการที่มีดอกไม้ อีกช่อหนึ่งเพื่อปีใหม่โดยเฉพาะ
เรียกว่าเมื่อวานคือคะแนนเพิ่มไปเลย
แน่นอน <laughs> แน่นอนค่ะ
อ่า
ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลค่ะ
อ่าในรถเสื้อเหม็น
เออ
ช็อต feel มากเลยค่ะแม่
ยังไงคะเขาบอกเราช็อต feel
โอ๊ย ตอนเห็นก็แบบโอ๊ยตัวเองเหมือนกัน <laughs> ว่า เอาจริงๆนะคะแอฟเคยเห็นคลิปนี้แล้ว
เออ
เออ
แต่เวลามันโดนเองมันไม่ได้นึกถึงนึกออกไหมคะ
คือตอนนั้นคือเราแบบไม่
คือแอฟเคยเห็นแล้วอันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับแอฟหมายถึงเคยเห็นแล้วแต่แบบมันก็นานมากแล้วแล้วเวลามันโดนจริงเราก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออก็คิด
จังหวะนั้นคือแบบคิดไหมว่าอะไรยังไงเออ
จังหวะนั้นมันยังไงไม่สงสัยแล้วค่ะทำไมเขาถามย้ำไปอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้
ก็นิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็ เป็นตัวเองมากไปหน่อยอะเนาะ <laughs> คือแบบมีความเป็นตัวเองมากเลยคือแบบก็จะเป็นคนแบบหาของอะไรตลอดเวลาแล้วก็แบบ คือมันทำอันนี้อยู่อะเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคถ้าอันนี้จะแก้ปัญหายังไงอ๋อก็ อะไรอย่างเงี้ยเออ
กินหอมสิ
ขายซ่อมดีไหมคะแม่
ก็
หอยซ่อม
เออขายซ่อมดีไหม
ขายซ่อมไหมคะ
หอยซ่อมไหมฮะ
คะ
เออจะมี take สองไหมคะ
สู้วิบูลย์พี่จุ๋ยหน่อย
แล้วเขาบอกรอ take สอง
take สองเหรอถ้า take สองก็ส่งบทมาให้อ่านก่อนนะ <laughs> เตรียมตัวถูก
ตอนนั้นพอเราเห็นสีหน้านนกุลก็เหมือนเขาแบบเออมันช็อต
เออ
feel เราแล้วเรายังไงมาพูดกับเขายังไงให้กำลังใจปลอบใจเขาว่าเขาดูตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
ว่าโอ้สงสารใครก่อนดี
เออ
อืม
อย่างพี่พุทธพี่จุ๋ยเองเขาก็ทำคลิปแบบล้อ
เออ
ใช่ค่ะก็เพิ่งส่งมาเมื่อตอนบ่ายนี่เองค่ะก็แบบแหมเอาชนะ
แซวแซว
เออ อ่ะย้อนกลับไปวาเลนไทน์นิดนึงพี่แอฟ
คู่นี้เขาชอบหยอกค่ะ
เหมือนอันนี้ก็เป็นวาเลนไทน์แรกเลยใช่ไหมฮะ
ของ
ของคู่เรา
อ่ะ
ค่ะก็แบบอย่างเป็นทางการอะแบบเออ
อย่างเป็นทางการ
ไม่ใช่ก็คือยังไงอะตั้งใจ นัดกันไปทานข้าววาเลนไทน์ค่ะ
มันรู้สึกแบบว่าวิววิวในรอบหลายๆปีไหมคะที่อาจจะไม่ได้มี moment แบบนี้มาพักนึงอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันกระชุ่มกระชวยไหมคะ
ใจร้าย
อุตส่าห์ใช้คำว่าวิววิวแล้วนะแบบให้ดูแบบ soft สุดแล้วนะแม่เออ
มันกระชุ่มกระชวยไหม
ค่ะแต่ว่ามากกว่าความรู้สึกแบบ อุ้ย happy จังเลยมันคือความแบบมันคือความสุขในแบบที่ปีใหม่ไปด้วยอะค่ะอันนี้มัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมันคือแอฟรู้สึกว่าโอเคการทานข้าวเอาถ้าพูดตรงๆคือจะไปเดทจะไป sweet อะไรกันอะ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินความคาดหวังของเราแต่ว่าในความที่ มีปีใหม่ไปด้วยเรา happy กันทุกคน
อืม
มันยิ่งรู้สึกพิเศษ
อันนี้คือนนท์เขาตั้งใจที่จะให้ชวนปีใหม่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะนนชวนเองค่ะ
อย่างปีใหม่ก็เตรียมของขวัญให้พี่แอฟด้วยใช่ไหมฮะเห็น
เห็น มีแหวน
ใช่ค่ะใช่
แหวน
เออเป็นไง
อะไรแล้วก็
เป็นของปีใหม่ใช่ไหมพี่แอฟ
ของปีใหม่ค่ะของปีใหม่ค่ะรีบ
เอ็นดูลูกสาวไหมคะหรือลูกสาวเขาจะบอกอะไรเป็นในๆแทนคุณแม่หรือ
รีบ
เออ
เปล่าอะไรอย่างงี้
แต่หลายคนจับตาสุดเลย
ของปีใหม่ค่ะ
เออ
ได้ถามหรือเปล่าว่าหาเองหรือเปล่าหรือมีใครเอามา
ใช่
ไม่
เออ
ปีใหม่ค่ะปีใหม่ปีใหม่
เราถามเขาไหมคะว่าทำไมปีใหม่ถึงอยากให้แหวนเป็นของขวัญกับ
เป็นแหวนหัวใจ
ตัวแอฟเอง
ปีใหม่เขาเป็นคนคือโดยทั่วๆไปเขาเป็นเด็กซ่าๆแมนแมนตรงๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าในโอกาสพิเศษแล้วเขาจะเป็นคน sweet แบบเนี้ยแหละค่ะ
อื
ก็วาเลนไทน์เขาก็อยากให้หัวใจอยากให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
จริงๆเขาได้บอกเราก่อนไหมครับพี่แอฟว่าเขาจะให้แหวนหรืออะไรหรือว่าเขามาเซอร์ไพรส์เลย
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเซอร์ไพรส์ค่ะคือรู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาต้องมีของขวัญคือทุกปีเขาก็จะมีของขวัญให้
อืม อ่า อืม
มีแบบวาดการ์ดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ้ยปีนี้มาเป็นแหวนหัวใจเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใครเป็นคนพาน้องไปซื้อคะคุณแม่
ค่ะ
ใครพาน้องไปซื้อคะ
ใครเป็นคนเลือกครับ
เขาบอกว่าเขาไปกับเพื่อนหมายถึงว่ากับครอบครัวของเพื่อน
อ๋อแล้วนนกุลล่ะครับพี่แอมเขานอกจากดอกไม้มีอะไรให้พี่แอมอีกไหม
อ๋อ เขามีให้
ก็มีค่ะก็มี
เขามีอีกสักวงเขามีอีกสักวงไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แหวนค่ะไม่ใช่
เอาไม่มีนะ
บอกได้ไหมฮะ
ค่ะก็เป็นของขวัญนี่แหละ
อะไรหรออยากรู้จัง
ค่ะก็ ของขวัญปกติ
เออ รู้สึกไงพอภาพออกมาแล้วมันบอกว่าอยากให้เป็น
ครอบครัว
นนท์เป็นคนมอบ
อ่า
อันนี้หมายของปีใหม่ไม่ได้ไม่ของปีใหม่ค่ะ
เหมือนพี่แอมก็กลัวแบบคนเข้าใจผิดเนาะเห็นเมนป้ายรูปว่าแบบ
เออโพสต์
แหวน
เป็นของ
ก่อนเลย
แม่ปีใหม่
เขา
อ๋อต้องรีบเอาเราก็ต้องให้เครดิตเจ้าของเดี๋ยวเขาน้อยใจ
อ๋อ
จริงๆเรากลัวไหมเห็นแค่รูปคนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยแค่เห็นแค่รูปอย่างเดียว
ก็ไม่ได้ถึงขั้นกลัวหรอกค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ลูกสาวซื้อให้เราก็ต้องบอกว่าลูกสาวอ่ะเขาพอปีใหม่เขาก็มีความแบบภาคภูมิใจของเขาว่าเออเขาเตรียมของขวัญให้แม่ค่ะ
อืม
อย่างพอเขาทำอะไรให้เราขนาดนี้ทั้งตัวเราเองตัวถึงปีใหม่ด้วยไง ขยับเข้าใกล้หรือยังคะคำว่าแฟนใกล้หรือว่ามันไปทับซ้อนคำนั้นแล้วยังไงคะ
มันเริ่มระบุได้ยังคะสถานะว่าเป็นยังไง
มันพูดได้ยังพี่แอม
โหนี่พูดละเอียดมากเลยอ่ะใกล้ทับซ้อนนี่มันคือศัพท์แบบ
อ่ะอ่ะสั้นๆคือเรียกแฟนได้หรือยังคะ
เออ
คือยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องเนี้ยค่ะ คือตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าเราก็ทำงานแล้วก็หาเวลาว่างเจอกันเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แล้วก็ แอฟรู้สึกว่าของแอฟมันมากกว่าการเรียนรู้กันสองคนเนื่องจากว่าแอฟมีลูกสาว เพราะฉะนั้นเราไปเรา
เรียนด้วยสามคน
โอ้มันไม่ได้ไปกันเป็นคู่มันไปกันเป็นทีม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความรักความใส่ใจมากกว่าการเป็นคู่หนุ่มสาวปกติ
ค่ะ ตอนนี้เรียกว่าอะไรดีคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเราเขินนะ
<laughs> ก็เรียกกันปกติอะค่ะตอนเนี้ยค่ะ
ไม่มีแบบสรรพนามหวาน
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีตอนนี้ก็เรียกชื่อปกติเลยค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้แค่นี้ก็รู้สึกอุ่นใจ
อ่า
อ่ะแม่ขอถามเรื่องอย่าเพิ่งทำแต่ละ
เอ้าตอนนี้
พอที่ฝั่งหลายคนเราเปรียบเทียบว่าฝั่งพอเราเปิดหวานฝั่งนู้นก็เปิด สู้ตามเหมือนกันอะไรเงี้ย
ฟังไหนอะ
คุณสงกรานต์
อยากให้แอฟเป็นคนพูดสิคะ <laughs> แหม
อ่ะ
นะ
ฝั่งพี่สงกรา
ฝั่งคุณสงกรานต์ก็
ฝั่ง
ร
เปิดเหมือนกัน
คุณสงกรานต์เขาก็แบบเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
ค่ะพูดได้เขาไม่ว่าหรอก
เออ เออ
เกรงใจ
อะไรคนบอกเอ้ยมันก็เนี่ยจังหวะ
หลายคนบอกว่าเออแบบว่าเออดูหวานหวานหวานแข่งอะไรเงี้ยง่าย
ก็อันนี้ไม่ได้ปกติแล้วตอนเนี้ยคุยกันก็คุยเรื่องลูกค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวกันก็แอฟก็ ยังรู้สึกดีนะคะว่าก็มีการเคารพในเรื่องของเรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกันคือแอฟก็ไม่ได้ไป ละลาบแบบละลาบล้วงเรื่องส่วนตัวเขาเขาก็เช่นเดียวกันเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่า
ๆค่ะ
เออเขาก็คงจะรู้สึก เคารพการตัดสินใจของแอฟเช่นกันคิดเองนะคะ
แต่แอฟก็ยินดีกับทุกการตัดสินใจของเขาอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะคืออะไรก็ได้เลยค่ะนะตอนนี้ขอให้เขามีความสุขในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิต โสดหรือคู่หรืออะไรก็แอฟยินดีด้วยหมดในทุกสิ่งที่ตัดสินใจค่ะ
อืม จริงๆรู้สึกกับที่แบบคนมาจับมาเปรียบเทียบกันว่าแข่งกันหวานออก
อุ๊ยมันไม่มีการแข่งกันค่ะอันนี้คือพูดได้เลยค่ะไม่มีการแข่งค่ะต่างคนต่างแอฟเชื่อว่าเราทุกคนก็จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดหมายถึงตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดทั้งกับเพื่อตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อปีใหม่ด้วยค่ะ
อืม เพื่อกัน โอเคนะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะอยากให้ทุกคน happy ค่ะ
เออ โอเค
เราดู
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เราดูคอนเทนต์ใหม่
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ๆเราดูคอนเทนต์หวาน
อะไรนะ
เราดูถ่ายซ่อมค่ะพี่แอมเราดูถ่ายซ่อม
โอ้สงสาร โอ้สงสารใครดิ
อ่ะฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะคะอ่ะ
แล้ว นนกุลก็ดึงเสื้อคอย้วยไปแล้วอะ
แค่ฝั่งนี้นะคะ
ไม่และโกรธตัวเองนะเพราะว่าอ๋อเคยดูแล้วนี่แหละเนี่
ไม่แต่แอปอะช็อต
เออ
ยจังห
feel
อ่ะพี่แอฟฝั่งนี้
วะนั้น
แบบว่า
นะหนึ่งสอง
มันอะ
ช็อต feel แบบไม่สนใจนางอะ
ฝั่งนี้นะคะก็หวานค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ถ้านึกออกแอปจะทำเหรอคะ